คมนาคมร่วมมือกับ JICA ศึกษา M Map สอง รวมถึงพัฒนาสถานีกลางบางซื่อให้เป็น smart city เรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไรติดตามได้ทาง UpFuture Channel ได้เลยครับ เป็นรายงานจากผู้จัดการออนไลน์ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมและนายทากิฮิโร่โมริตะหัวหน้าผู้แทนสำนักงาน JICA ประจำประเทศไทยได้มีการหารือความร่วมมือทางวิชาการระหว่าง JICA กับกระทรวงคมนาคม ทั้งนี้นายโมริตะได้มีการอำลารัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมในโอกาสที่พ้นจากตำแหน่ง พร้อมกันนี้ได้รายงานถึงความคืบหน้าโครงการความร่วมมือทางวิชาการระหว่าง JICA กับกระทรวงคมนาคมเช่นโครงการ M Map สอง ซึ่งเป็นโครงข่ายระบบขนส่งมวลชนทางรางในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลที่ได้ร่วมศึกษากับกรมการขนส่งทางรางและสถาบันวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีระบบรางองค์การมหาชนโครงการความปลอดภัยทางถนนโดยสนับสนุนการบริหารจัดการและโครงสร้างการดำเนินงานให้กับศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยคมนาคมหรือว่า ที เอส โอ ซี ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ตั้งขึ้นใหม่ของกระทรวงคมนาคมและโครงการพัฒนาสมรรถนะการบริหารงานโครงการอุโมงค์ในประเทศไทยเพื่อแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ด้านเทคนิควิศวกรรมร่วมกับกรมทางหลวงเป็นต้น และนอกจากนี้นะครับทั้งสองฝ่ายได้มีการหารือแนวทางของการพัฒนาพื้นที่โครงการบางซื่อในระยะถัดไปทั้งการกำหนดขอบเขตสำหรับให้เอกชนเข้ามาร่วมลงทุนแบบ พี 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 และการจัดตั้ง Smart Service Company เพื่อรองรับพันธกิจการบริหารจัดการพื้นที่สาธารณะและรวมถึงการหมุนเวียนการใช้พลังงานในพื้นที่ของโครงการเพื่อให้โครงการบางซื่อเป็นต้นแบบในการพัฒนา Smart City และ Transit Oriented Development หรือว่า ที โอ ดี เต็มรูปแบบของประเทศไทย พร้อมกันนี้ทางกระทรวงคมนาคมได้นำเสนอถึงแนวคิดการพัฒนาเชิงธุรกิจของโครงการแลนบริดจ์ชุมพรระนองซึ่งจะเป็นโครงการสำคัญที่ช่วยพัฒนาให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการคมนาคมทางน้ำที่สำคัญของภูมิภาคและเป็นโครงการที่สนับสนุนแนวคิดในการพัฒนาระบบการขนส่งที่ยั่งยืนอีกด้วย ครับผมและนั่นก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับความคืบหน้าของโครงการต่างๆเพื่อนๆสามารถติดตามได้ทาง UpFuture Channel ในตอนต่อๆไปได้เลยครับ